สวัสดีครับ พวกผมนักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วันนี้พวกผมจะมานำเสนอนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ชนิดใหม่ ซึ่งมีชื่อว่า Travel Wheelchair สมาชิกในการจัดทำประกอบไปด้วย ผมนายวินัยอินทนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักริดมโนนัยครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลแปลงสายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรัชญาชัยอ้ายนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวศินทร์ ย้ำสวัยครับ
จากปัญหาที่ผ่านมานะครับ ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับ จะมีสภาพจิตใจที่หดหู่นะครับ ซึ่งในบางครั้งก็จะมีอาการเครียดด้วยนะครับ ซึ่งผลกระทบนี้จะเป็นสิ่งสำคัญต่อผู้ป่วยนะครับ จึงทำให้ต้องมีผู้ช่วยผู้ป่วยนะครับ คอยดูแลอยู่นะครับ ซึ่งในบางครั้งผู้ป่วยต้องการจะคลายเครียดนะครับ ซึ่งจะไปพบปะเพื่อนบ้านหรือว่าจะออกไปตามสถานที่ต่างๆ เช่น ไปสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งผู้ช่วยผู้ป่วยนี้ก็ต้องพาเข็นผู้ป่วยนะครับ ผู้ช่วยผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีหน้าที่เข็นรถวีลแชร์นะครับ ไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งปกตินั้นการเข็นรถวีลแชร์นะครับ ผู้ผู้ช่วยผู้ป่วยก็จะเข็นอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งถ้าเราไปสถานที่ที่มีระยะทางไกลๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้ช่วยผู้ป่วยนะครับ เมื่อยล้าได้นะครับผม
ครับผมจากปัญหาที่เราได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้รู้ถึงปัญหาสาเหตุต่างๆนะครับ ที่เราได้กล่าวไปนั้นนะครับ จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทางกลุ่มผมเนี่ยครับได้สร้างนวัตกรรมชื่อว่า Travel Wheelchair ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถจะตอบสนองต่อผู้ดูแลของผู้ป่วยนะครับ ให้มีความสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเดินออกไปนอกสถานที่นะครับ ไปเที่ยวต่างๆนั้นนะครับ ก็จะเป็นการที่จะช่วยแบ่งเบานะครับ ทุ่นแรงนะครับ ครับผมประโยชน์ของวีลแชร์นะครับก็จะมีทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับ ทางตรงก็คือเป็นการช่วยลดระยะเวลานะครับของในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยทุ่นแรงนะครับหลักๆเลยนะฮะนั้นนอกจากในการช่วยทุ่นแรงและลดระยะเวลาแล้วนะครับ สามารถจะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ แล้วก็ร่วมกับผู้ดูแลผู้ป่วยก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยกันได้คุยกันนะครับครับผม
ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูขั้นตอนการประดิษฐ์ Travel วิลแชร์ กันนะครับ
Freedom is a dusty road heading to a highway. Californian skyways lead us where we wanna stay. Suddenly a summer breeze breaks a misty morning. There's a new day dawning. We better be on our way. So love me, love my dog. We've lived the road too long to break up. Love me, live my life, and travel through this land. I can't leave a friend. I promised that before we started. So love me, love my dog, if you can understand. Then we'll head up land. When I leave this town today, Lord, you know I'll miss you. Baby, I won't kiss you. You'd only make me wanna stay.
ต่อไปแล้วครับเราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับในตัวรถว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพื่อเป็นสัญญาณจราจรนะครับบอกว่าเราจะเลี้ยวไปทางไหนครับเพื่อป้องกันผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น safety belt นะครับเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุต่างๆนะครับผมไม่ให้ผู้ป่วยหลุดออกจากรถวีลแชร์ได้นะครับ ต่อไปนะครับนี่เป็นชุดไฟเลี้ยวหลังนะครับผมมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเป็นสัญญาณจราจรเหมือนกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดเบรกนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้รถไหลนะครับเมื่อเราจะเบรกนะครับผม อันนี้เป็นชุดวงจรควบคุมอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อควบคุมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโดยมีแหล่งพลังงานนะครับมาจากแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องใส่นะครับสามารถใส่อุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับเช่นยาผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตอนนี้ Travel วิลแชร์ เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับก่อนอื่นที่เราจะใช้งานนะครับเรามาดูส่วนประกอบต่างๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นรถวีลแชร์นะครับที่สามารถถอดประกอบได้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นชุดจักรยานนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ชุดตัวประกอบนะครับที่สามารถต่อเข้ากับวีลแชร์ได้นะครับ โอเค
ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเอารถจักรยาน นะครับประกอบเข้ากับ วีลแชร์ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น Travel วีลแชร์ของเราแล้วนะครับที่จะพร้อมใช้งานครับผมอันนี้ก็อย่าลืมใส่สลักนะครับเพราะว่า จะเป็นตัว ยึดนะครับตัวยึดนะนี่ก็ใส่เข้าแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับผม ครับใส่ให้ครบสี่ตัวนะครับผม มีด้านละสองตัวครับ ครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเอาจอยเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็พร้อมนะครับประกอบพร้อมแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้วครับ นี่ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผม
ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนการถอดรถเข็นนะครับผมอันดับแรกนะครับเราต้องถอดที่ชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับถอดตรงปลั๊กนี่ออกนะครับ อันดับต่อไปนะครับมาถอดตรงสลักตัวยึดนะครับผม ถอดออก ถอดออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่งั้นจะรถเข็นจะแยกออกจากตัวรถจักรยานไม่ได้นะครับ
ครับผมนอกจากที่เราจะใช้รถเป็นจักรยานนะครับพ่วงด้วยนะครับอย่างนั้นเราสามารถที่จะถอดแยกออกประกอบนะครับถอดแยกประกอบออกมาเราสามารถจะนำผู้ป่วยนะครับ เดินชมวิวนะครับในส่วนที่รถจักรยานนั้นเข้าไม่ถึงนะครับนั้น ก็สามารถที่จะ พาผู้ป่วยนะครับเดินรอบๆชมทิวทัศน์ไปช้าๆแบบนี้ก็ยังได้ครับผม
Along with her she took my heart.
นี่คือเราจะนำนวัตกรรมนะครับผมที่พวกเราได้ทำขึ้นนะครับผมมาทดลองใช้งานนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการนำมาใช้งานในสวนสาธารณะนะครับผม ซึ่งจากภาพที่กำลังเห็นอยู่นะครับผมก็เป็นการปั่นออกกำลังกายนะครับผม ซึ่งก็จะมีผู้ดูแลผู้ป่วยนะครับ เป็นผู้ปั่นนะครับผม ส่วนผู้ป่วยนะครับผมก็จะนั่งอยู่ด้านหน้านะครับผม ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ซึ่งจะเป็นตามขอบเขตแล้วก็วัตถุประสงค์นะครับผมที่ทางกลุ่มพวกผมนั้นได้ทำขึ้นนะครับผม ซึ่งก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ตามที่ได้วางแผนไว้นะครับผม
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. Oh,
I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.
I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions.
All I wanna do is find a way back into love.